สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ตามสัญญานะครับพี่จ่าเคยเกริ่นๆไว้ในคลิปก่อนๆนะครับสำหรับ การรีวิวนะครับบ้านพักแต่ละหลังนะครับ วันนี้ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ เดี๋ยวพี่จ่าจะเข้าไปรีวิวบ้านแต่ละหลังให้รับชมกันนะครับผมอันนี้เราจะเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนหกหกนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้เห็นหน้าค่าตาพี่จ่าไปด้วยนะครับอ่าเราจะด้านนอกนะครับก็จะเป็นที่นั่งจิบกาแฟ หรือนั่งชิลชมบรรยากาศโดยรอบนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาเข้าไปตัวบ้านแล้วกันนะครับ เออ มา เนี่ยเราจะมีมุ้งลวดด้วยครับกันยุง ภายในนะครับในห้องนะครับอันนี้ก็จะเป็น ห้องรับแขกนะครับ หรือห้องนั่งเล่นไม่ต้องรับแขกสิ เพราะท่านมาพักอยู่แล้วท่านเป็นแขกอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนั่งดูทีวี นั่งชิลนะครับ ก็จะมีม่านปิดจงหลังอันนี้ก็จะเป็นห้องส่วนของโซนอาหารโซนทานอาหารรับประทานอาหารนะครับ ก็จะมีครัวเล็กๆชุดนี้นะครับ มาให้ด้วยตู้ยงตู้เย็นมีหมดทุกอย่างนะครับ อ่าง ล้างจานนะครับ ก็ที่ วางแก้วดื่มสำหรับท่านนักดื่มนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอน นะเรามาดูห้องนอนกัน ห้องนอนนี้จะเป็นสองเตียงนะครับ จะเปิดไฟนิดนึงก่อนนะครับ นี่เลยข้างในนะครับ ห้องนอนขนาด ใหญ่นะครับ ห้องนอนขนาดใหญ่เลยสำหรับ สองท่านนะครับสองท่านนี้เป็นเตียงคู่นะครับ เตียงคู่ นี่ สำหรับ ท่านที่มาพักนะครับ นี่เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอน เดี๋ยวไปดู ในส่วนของ ด้านบนนะครับ ด้านบนอันนี้จะเป็นหนึ่งห้องนอนแล้วนะครับนี่เป็นห้องน้ำ ส่วนกลางมีห้องอาบน้ำ สองห้องนะครับ ห้องน้ำห้อง อาบน้ำในตัวนะครับ อันนี้ก็คือส่วนห้องน้ำห้องแรกนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำในตัวเหมือนกันเป็นสองห้องนะครับ ห้องน้ำเรา ไปไปดูด้านบนกัน ตรงนี้กำลังเร่งนะครับเร่ง ปรับภูมิทัศน์หลายๆอย่างนะครับบันไดนี่ข้างบนก็จะแบ่งเป็นสองห้องนอนนะครับสองห้องนอนนี่เลย รับแขกได้อีกนะครับตรงนี้เป็นสองเตียงด้วยนะครับ อาจจะมีเตียงใหญ่เตียงคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ อาจจะเป็น ภรรยาน้อย ภรรยาหลวงนะครับ แล้วแต่ท่านจะพามา นี่นะครับ ห้องนอนเราก็จะเป็นลักษณะสโลปหลังคาแบบนี้นะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูก่อน นี่เลยครับ ใต้หลังคา คลาสสิกนะครับ ก็จะมีที่วางของด้านนี้นะครับ ท่านจะวางของวาง สิ่งจำเป็นอะไรก็ได้นะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ นี่คือภายในห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ทั้งหมดจะเป็นสามห้องนอนนะครับสามห้องนอน มาอีกห้องหนึ่งนะครับ สามห้องนอนสองห้องน้ำนั่นเองนะครับเนี่ยจะเป็นห้องเดี่ยวนะห้องเดี่ยว เตียงเดี่ยวนะครับ เตียงเดี่ยวเตียงขนาดสอง สองคนนะครับ นอนสองคนนะครับ อันนี้นอนสี่คนไม่ได้นอนสองคนนะครับ ข้างบนอาจจะร้อนนิดนึงนะครับไม่ไม่ได้เปิดแอร์ นี่ครับ ก็สามารถเปิดม่านนะครับ เปิดม่าน รับอากาศนะครับ นี่ครับเป็นห้องนอนทั้งหมดสามห้องนอนนะครับ ตรงนี้รับแขกได้ ตามจำนวนเตียงก็คือ สี่ ห้าหกเจ็ดนะครับเจ็ดท่าน เจ็ดถึงสิบท่านเลยแหละนะครับหากนอนตรงนี้สามคนได้นะครับหรือจะนอนเสริมอะไรก็ว่ากันไปนะครับเบื้องต้นก็คือ ประมาณเจ็ดที่นอนนะครับเจ็ดที่นอนอันนี้หลัง ที่สองนะครับหลังที่สอง เดี๋ยวพาไปดู หลังอื่นด้วยนะครับ ตรงนี้ครอบครัวใหญ่นะครับส่วนเรื่องราคานั้นเดี๋ยวก็โทรเข้ามา เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไปท้ายคลิปนะครับมันใครที่จะจับจองเข้ามานะครับต้องจับจองก่อนนะครับ เดี๋ยวพี่จะขออนุญาตปิดไฟก่อน ไปอีกหลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่จ่าพาไปดูหลังที่สองนะครับ สองสาม สามสี่นะครับก็จะมี ลักษณะที่นอนเหมือนกันนะครับเหมือนกันรับแขกขนาดเท่ากันนะครับเดี๋ยวมาดูห้องนี้ทีหนึ่ง ผมว่า ห้องนี้จะเป็นลักษณะของห้องรับแขกจะอยู่ด้านหน้านะครับตรงนี้เลย ผ่านตรงนี้เลยแล้วก็จะมีทีวีนะครับแล้วก็มี ส่วนโซนอาหารนะครับโซนห้องครัวนะครับห้องน้ำอยู่ฝั่งกันนี้นะครับฝั่งกันนี้ ก็จะมีห้องนอนนะครับห้องนอน ห้องน้ำในตัวนะครับ อันนี้เตียงใหญ่นะครับสองสองท่านนะครับ ด้านหลังพี่จ๋าก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ นี่เลยห้องอาบน้ำในตัวนะครับ นี่เป็นห้องอาบน้ำด้วยห้องน้ำด้วยอันนี้คือห้องน้ำในตัวนะครับ แต่ถัดไปนะอีกฝั่งหนึ่งห้องนอนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ห้องนอนจะอยู่ข้างล่างสองห้องนะครับ จะแตกต่างกับห้องหลังที่สองที่พี่จ๋าพามาส่วนหลังแรกคงไม่ได้เข้าไปนะครับ นี่ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะครับในตัว อันนี้ก็คือจะเป็นเตียงคู่นะครับอันนี้เป็นเตียงคู่ นะครับ สองท่านทั้งหมดอ่าสี่ท่านแล้วนะครับสี่ท่านแล้วห้องตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปดู ข้างบนกันนะครับ นี่ โอ้ลืมไป บ้านหลังนี้ไม่มีข้างบน นะครับมีชั้นเดียวนะครับอันนี้ชั้นเดียวจะมีสองชั้นอยู่ หลัง หลังแรกที่พี่จ๋าพาเข้าไปนะครับอันนี้จะรับแขกได้สี่ท่านนะครับสี่ท่าน ก็จะเป็นห้องชั้นเดียวเลยนะครับห้องน้ำในตัว นะครับหลังถัดไปก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยแบบนี้เลยนะครับ นี่ใครที่ต้องการมาพักนะครับก็ติดต่อเข้ามา ท้ายคลิปได้เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ ต่อพี่จ๋าเข้ามาได้เลยนะครับ นี่เราก็จะพา จะเปิดวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกาโอ้ยเหนื่อย <laughs> เดินขึ้นก็เหนื่อยพี่จ๋ายกไม้ขึ้น ไอ้นี่ครับเนี่ยหลังเนี้ย กำลังทำนี่อยู่ไม้แผ่นเบลเลอร์เลยยกไปลืมไปว่าตัวเองหลังไม่ค่อยดีก็ เยกขึ้นไปให้มันเสร็จอ่ะเพราะว่าฝนมันตกบ่อยช่วงนี้นะครับก็เลยจะต้องเร่ง เคลียร์งานเคลียร์อะไรให้มันลงตัวพร้อมที่จะเปิดต้อนรับ ลูกค้าหรือเพื่อนๆพี่ๆที่อยากจะมาเที่ยวชมนะครับ ตลาด salayte paradise นะครับนี่นี่นะครับ ห้องบ้านก็หนึ่งสองสาม สี่ห้านะครับ ห้าหลังนะครับห้าหลังแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับห้าหลังแล้วก็ด้านหลังจะเป็นตัวโดมกระจกนะครับแล้วก็จะมีคลับเฮาส์ด้านนู้นนะครับคลับเฮาส์ โซนอาหารต้อนรับแขกแล้วก็ร้าน salayte นะครับคือไอ แม่ทัพใหญ่นะครับแม่ทัพใหญ่เราคือ salayte นี่ salayte Hatchery นะครับตัวนี้เป็น salayte paradise นะครับเป็นส่วนของ สวน พักผ่อนหย่อนใจแหละนะครับ แล้วแต่ท่านอยากจะทำอะไรนะครับ ก็ เข้ามา เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ยใครอยากจะมา เที่ยวทาง ร้อยเอ็ดนะครับหรือจังหวัดใกล้เคียงหาที่พักที่แบบ ดูดีมีสกุลหน่อยนะครับหรูหราหน่อยก็ติดต่อเข้ามาทาง salayte paradise นะครับอยู่อำเภอเมืองสรวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเส้นทาง จากร้อยเอ็ดมุ่งหน้าจังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ จะอยู่ระหว่าง อำเภอเมืองร้อยเอ็ดกับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอยู่ตรงกลางพอดีนะครับมุ่งหน้าสุรินทร์ สามารถ ไปอำเภอใกล้เคียงได้นะครับที่ร้อยเอ็ดเนี่ยก็มีท่องเที่ยวท่องเที่ยวนะก็มีพวกหอหอโหวดนะครับหอโหวด หอโหวดใหญ่ แล้วก็จะเป็น ส่วนของวัดนะครับวัดที่มีพระยืน องค์ใหญ่นะครับ ทีนี้เราก็จะมี ทัศนวิสัยให้รับชมกันนะครับรับชมกันแบบนี้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นเวทีวันไหนที่เราจัดคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะมีคอนเสิร์ต บริเวณด้านบนนี้นะครับเป็นเวทีคอนเสิร์ตแล้วจะเป็นที่รับรองของ นักแสดงนักร้องหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการกับคอนเสิร์ตนะครับก็เป็นห้องประชุมเล็กๆได้ด้วยนะครับห้องประชุมใหญ่ก็จะเป็นอยู่ส่วนของ salayte Hatchery นะครับด้านบนนู้นนะครับมีห้องประชุมห้อง รับรองแขกรับแขกขนาดใหญ่นะครับรองรับคนได้ประมาณสามร้อยคนนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานน้ำพุนะครับลานน้ำพุไปเปิดโชว์กันทีนี้พี่กำลังเร่งทำตรงนี้อยู่เป็นหอเดี๋ยวพี่จ่ายพาขึ้นดูด้านบนนะครับจะได้เห็น ทัศนวิสัยที่กว้างขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็น ซุ้มไม้เลื้อยนะครับซุ้มไม้เลื้อย พี่จ่ากำลัง เก็บงานอยู่นะครับเก็บงานอยู่อุด ใต้บันไดอุดราวบันไดนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปข้างใน นี่ อันนี้เอาไม้มาเรียงเรียบร้อยแล้วนะครับรอ สีรอสีอย่างเดียวเราขัด ลงพื้นเป็นสแลกอย่างดีไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้ อากาศครึ้มๆนะครับ นี่ ทัศนวิสัยก็อยู่ประมาณนี้นะครับมองเห็น ได้โดยรอบนะครับมองเห็นได้โดยรอบเลย แบบนี้ อยู่บริเวณทุ่งนานะครับ บรรยากาศดีนะครับ ใครอยากมาถ่ายรูปเซลฟี่ก็ยินดีนะครับ ช่วงนี้ก็ยังได้อยู่นะครับ มาถ่ายได้ มาเที่ยวได้นะครับ ก็มาเดิน โปรโมทไปในตัวนะครับประชาสัมพันธ์ไปในตัวว่าที่นี่เรากำลังจะเปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ส่วนบ้านพักก็เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ใครชอบสไตล์ไหนก็เลือก ได้นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรพี่จ่าทิ้งไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงตามสัญญาแล้วนะครับ ให้พารีวิวบ้านแล้วเหนื่อยเดี๋ยวพี่จ่าขออนุญาตทำนี่ก่อนแบกไม้ขนาดนี้นะครับ ไม้เบลเลอร์เบล่าเลยนี่ ขึ้นมานะครับ ลืมใส่ safety นะครับ ก็หลังปวดนิดหน่อย ก็คงจะต้อง เร่งเคลียร์ตรงนี้ให้มันเสร็จๆไปนะครับพอเสร็จแล้วเราจะได้ไปเก็บ รายละเอียด ยิบย่อยต่างๆเกี่ยวกับพวกการปลูกต้นไม้ดอกไม้ไม้ประดับนะครับให้คนมาถ่ายรูปนะครับไปเป็นที่ระลึก นะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ